ขอต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้ามาสู่ episode ที่ เจ็ด ของเรานะครับในวันนี้ กับซีรีส์ของเราดนตรีและผลกระทบในฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งใน episode ที่ผ่านมานะครับสอง episode ผมก็ได้นำเสนอข้อมูลให้กับพวกท่านไปแล้ว ถึง standard ของเราที่มีชื่อว่า M U.S.I.C นะครับแล้วก็มาตรฐานแต่ละตัว ซึ่งที่เราเรียนรู้ไปแล้วก็มีตัว M นะครับ meaningful หรือก็คือความหมายของบทเพลง ตัว U untainted ที่หมายถึงว่าเพลงของพระเจ้านั้นไม่ได้รับอิทธิพลหรือว่าถูกบิดเบือนจากกระแสของทางโลก แล้วก็ยังมีตัว S นะครับที่เราเรียนกันไปก็คือ spiritual not carnal นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราเรียนกันไปล่าสุดก็คือตัว I นะครับเอ่อ inspirational not degrading วันนี้เรามาดูกันที่มาตรฐานตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัว C แต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะอ่านให้ทุกท่านฟังนะครับจากหนังสือข่าวประเสริฐสำหรับเยาวชน ที่เขียนโดยคุณเอเลนจีไวท์ ที่ได้บอกว่าเมื่อมนุษย์ร้องเพลงด้วยจิตวิญญาณและความเข้าใจนักดนตรีชาวสวรรค์ ก็จะร้องรับและร่วมขับร้องเสียงเพลงแห่งการขอบพระคุณ พูดถึงการที่ชาวสวรรค์นะครับหรือทูตสวรรค์ร้องรับร่วมร้องกับเราเมื่อเราร้องเพลงด้วยจิตวิญญาณและความเข้าใจ พระเจ้าผู้ประทานความสามารถเหล่านี้แก่เราผู้ทรงกระทำให้เราเป็นผู้ร่วมงานของพระองค์ทรงคาดหวังว่าผู้รับใช้ของพระองค์จะพัฒนาเสียงของพวกเขา ให้สามารถพูดและร้องเพลงด้วยสำเนียงที่ผู้ฟังทุกคนจะเข้าใจ หมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเราทุกคนสามารถพัฒนาทักษะ skill ในการร้องเพลงของเราได้นะครับไม่ว่าคุณจะมีอายุมากแค่ไหนหรือว่าคุณจะเป็นเด็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เราสามารถพัฒนาเสียงร้องของเราให้เป็นสำเนียงที่ชัดถ้อยชัดคำ นะครับเพื่อที่เราจะเอามาใช้ในการร้องเพลงถวายให้กับพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องร้องด้วยเสียงอันดังแต่ต้องร้องด้วยท่วงทำนองที่ชัดเจน การออกเสียงที่ถูกต้องและการเปล่งเสียงที่แจ่มชัด ขอให้ทุกคนใช้เวลาเพื่อพัฒนาเสียงเพื่อเสียงร้องเพลงถวายสรรเสริญพระเจ้าจะเป็นน้ำเสียงใสนุ่มนวลไม่หยาบกร้านหรือแหลมจนรำคาญหู นะครับ นี่คือคำพูดของคุณเอเลนจีไวท์ที่มีต่อบรรดาเยาวชนนะครับในหนังสือข่าวประเสริฐสำหรับเยาวชนของเธอ แต่แน่นอนนะครับว่าข้อความนี้ไม่ได้เจาะจงแค่กลุ่มนักอ่านวัยรุ่นหรือเพียงแค่เยาวชนเท่านั้น เราทั้งหลายที่เป็นผู้ร้องเพลงเพื่อพระเจ้าศิลปินนักร้องเพื่อพระเจ้าเราสามารถพัฒนาความสามารถในการร้องเพลงในการออกเสียงให้แจ่มชัดแล้วเอาทักษะความสามารถนั้นไปใช้ในการร้องเพลงถวายให้กับพระเจ้าได้ ตัว C ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของความชัดเจน Clear นะครับ not disguised Clear not disguised เพลงที่ขนานตัวเองว่าเป็นคริสเตียนจะต้องมีความชัดเจนนะครับ Clear แปลว่าชัดเจน จะต้องมีความชัดเจนในข้อความในการยกย่องและประกาศพระสิริของพระเจ้า นี่คือมาตรฐานตัวสุดท้ายนะครับของมาตรฐานที่เรียกว่า M U.S.I.C ของเรา เพลงที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน ศิลปินที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน สมควรจะร้องเพลงออกมา ให้มีความชัดเจนในแง่ของข้อความ ในแง่ของสิ่งที่เราจะสื่อออกไปนะครับถึงหูของผู้ฟังทั้งหลาย ชัดเจนในการยกย่องในการประกาศความรักและพระสิริของพระเจ้า พระธรรมยอห์นนะครับบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบสอง และเมื่อเราพูดถึงพระคริสต์นะครับ และเมื่อเราถูกยกขึ้น เราจะดึงคนทั้งปวงมากมายมาหาเรา การที่พระคริสต์จะสามารถดึงคนทั้งปวงมาหาพระองค์ได้นั้นนะครับ พระองค์จะต้องถูกยกขึ้นซะก่อน แน่นอนว่าในบริบทตอนนั้นเนี่ยพระเยซูกำลังพูดถึงกำลังพยากรณ์ถึงการที่พระองค์จะต้องถูกตรึงกางเขน นะครับ พระองค์จะต้องถูกยกขึ้น บนไม้กางเขนนั่นเอง แต่ว่าในภาษากรีกนะครับ ในภาษากรีกคำว่ายกคำนี้สามารถแปลว่ายกย่องก็ได้ นั่นหมายความว่าในการที่พระคริสต์จะสามารถดึงคนมากมายเข้ามาพระองค์ได้นั้น พระองค์จะต้องได้รับการยกย่อง ข้อความของพระองค์จะต้องมีความชัดเจน แต่ปัญหาก็คือ พระคริสต์ถูกซ่อนอยู่ใต้พรมครับ เมื่อศิลปินมากมาย เมื่อศิลปินมากมายพยายามจะเข้าหาคนทางโลก หลายๆ ครั้งพวกเขาซ่อนพระคริสต์เอาไว้ใต้พรม นั่นแปลว่าคนทางคนในโลกนั้นไม่ได้ข้อมูลหรือว่าไม่ได้รู้จักอะไรกับพระคริสต์เลย พวกเราพยายามจะดึงคนเข้าหาพระคริสต์ แต่เราซ่อนพระคริสต์ไว้ไม่ให้ใครเห็น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำแบบนั้นแล้วมันจะได้อะไรออกมานะครับ ผมไม่รู้ผมไม่ทราบว่าเราเราจะดึงคนทางโลกเข้าหาพระคริสต์ได้ยังไง ถ้าเกิดเราซ่อนพระคริสต์ไม่ให้พวกเขาเห็น นะครับ ก็เป็นเหมือนกับการที่ผมจะรู้จัก การที่ผมจะทำให้ใครสักคนหนึ่งรู้จัก เพื่อนสักคนของผม นะครับ อย่างเช่นพี่ทีคึ นะครับ ผมอยากให้ใครสักคนรู้จักเขา แต่ผมไม่ให้คนคนนั้นเห็นหน้าพี่ทีคึหรือว่าได้ยินชื่อของพี่ทีคึเลย นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคนคนนั้นจะรู้จักเขาได้ยังไงถูกไหมครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้ใครสักคนรู้จักพระคริสต์รู้จักทางรอดของพระองค์ รู้จักความรักของพระองค์ แต่เราซ่อนพระองค์ไว้ จากบทเพลง เป็นแบบนั้นแล้ว มันจะเป็นผลดีอะไรนะครับ ทำแบบนั้นแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา คำสัมภาษณ์นะครับของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไมเคิลคาร์นะครับซึ่งท่านเป็นนักเขียนฟอรัมนะครับของนิตยสาร Christianity Today นะครับซึ่งเป็นนิตยสารของประเทศฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งคุณไมเคิลคาร์เนี่ยได้พูดถึง สถานะสถานการณ์ ของเพลงคริสเตียนของฝั่งประเทศเขาในปัจจุบัน ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่คุณไมเคิลคาร์ดพูดออกมาเนี่ยก็ สามารถสะท้อนถึงปัญหาที่ผมเพิ่งได้กล่าวไปในสักครู่นี้ คุณไมเคิลคาร์ดบอกว่า เนื้อร้องของเพลงเป็นจำนวนมากไม่ได้แสดงถึงความเป็นคริสเตียน เนื้อร้องของเพลงตัวนี้หมายถึงเพลงของคริสเตียนนะครับคุณไมเคิลคาร์ดกำลังพูดถึงเพลงคริสเตียนเป็นหลักเนื้อร้องของเพลงที่เป็นคริสเตียนส่วนมากไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นคริสเตียน นะครับ หลายเพลงอาจจะมีข้อความที่ดีในแง่ของคุณธรรม ในแง่ของคำสอนนั่นเอง แต่เพลงหลายเพลงกลับขาดการแสดงออกว่าเป็นคริสเตียนอย่างแท้จริง เกิดอะไรขึ้นกับข้อความเมื่อเราพยายามขายเพลงให้แก่คนหมู่มากเหรอ มีส่วนสำคัญของพระกิตติคุณมากมายที่คนเหล่านั้นไม่ชอบ พระกิตติคุณคือข่าวประเสริฐแต่ก็เป็นข่าวร้ายด้วยตรงนี้น่าสนใจนะครับฟังกันให้ดี พระกิตติคุณคือข่าวประเสริฐแต่ก็เป็นข่าวร้ายด้วยคือพวกเราเป็นคนบาปและเราไร้ความหวัง นี่คือสิ่งที่คนมากมายในโลกเขาไม่ชอบกัน และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ในเพลง contemporary Christian contemporary music ในฝั่งของอเมริกานะครับคือเอาเขาคือพวกเขานะครับบรรดานักร้องศิลปินเนี่ยเอาข้อความตัวนี้ออกไป เอาข้อความที่ว่ามนุษย์เนี่ยช่วยเหลือตัวเองเข้าสู่ทางรอดไม่ได้เนี่ยออกไป เอาความต้องการของมนุษย์ที่มีต่อพระเจ้าเนี่ยออกไป ซึ่งคุณไมเคิลคาร์ดเนี่ยบอกว่านั่นก็เป็นส่วนของข่าวประเสริฐเหมือนกัน และถ้ามันหายไปซึ่งเพลงคริสเตียนมากมายทำแบบนั้น นะครับ มันก็ไม่ใช่พระกิตติคุณอีกแล้ว เมื่อข้อความของทางรอดในพระคริสต์ถูกลบออกไป ข้อความตรงนั้นที่เหลืออยู่ก็ไม่ใช่พระกิตติคุณอีกแล้วเพลงมากมายอาจจะมีข้อความที่ดีอาจจะสอนสิ่งดีๆให้กับผู้ฟัง แต่อย่างที่บอกนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้ง เพลงคริสเตียนไม่ใช่ว่าจะถูกร้องถูกเขียนถูกประพันธ์ขึ้นมายังไงก็ได้ มันมี standard ที่ทำให้เราแตกต่างออกมาจากเพลงทางโลกอย่างสิ้นเชิงถึงแม้ว่าเพลงทางโลกบางเพลงจะมีเนื้อหาที่ดี มีเนื้อหาในข้อคิดที่ดีแล้วก็สอนในเรื่องของคุณธรรมก็ตาม แต่เพลงคริสเตียน สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องรู้จักในการที่จะใส่พระเจ้าใส่พระคริสต์และเรื่องราวของทางรอดในพระองค์เข้าไปในเพลงบทเพลงพวกนั้น นั่นจึงจะถูกเรียกว่าเป็นเพลงคริสเตียนที่แท้จริง แต่เพลงคริสเตียนมากมายนะครับในสหรัฐอเมริกา ตามคำพูดของคุณไมเคิลคาร์ด ไม่ได้ใส่ข่าวประเสริฐเข้าไปในเพลงคริสเตียนเหล่านั้นเลย พวกเขาเอาทางรอดในพระเจ้าออกไปเพียงเพราะว่า คนเหล่านั้นอยากจะขายเพลงให้กับผู้ฟังนะครับซึ่งปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้นตามมานะครับก็คือ ไม่มีใครได้รับผลประโยชน์อะไรเลยนะครับนั่นหมายความว่า เพลงเพลงคริสเตียนที่ถูกขายออกไป ไม่สามารถซื้อใจคนภายนอกได้ไม่สามารถซื้อใจคนทางโลกได้ หนำซ้ำเท่านั้นไม่พอ ชาวคริสเตียนที่ได้ฟังเพลงที่ถูกผลิตออกไป ก็ไม่ชอบใจอีกที่ข่าวประเสริฐในเรื่องของทางรอดของพระเจ้า ถูกลบออกไปจากบทเพลง ไม่มีใครชนะในเกมนี้เลยสักคนเดียว คนทางโลกก็ไม่ได้ยินชื่อพระเจ้าพวกเขาก็เข้าหาพระเจ้าไม่ได้ คนคริสเตียนที่ฟังเพลงคริสเตียนเหล่านั้นที่เอาข่าวประเสริฐออกไปก็ไม่ชอบก็เพราะว่ามันไม่มีเรื่องราวของพระเจ้าอยู่ในบทเพลง ดังนั้นเมื่อพระเจ้าไม่ได้อยู่ในบทเพลง ไม่มีใครชนะในเกมนี้นะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน กับสถานการณ์ของเพลงคริสเตียนมากมาย เราอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราอาจจะเป็นประเทศ ประเทศไทยประเทศของเราอาจจะยังไม่มีปัญหาแบบนี้ นะครับแต่นี่คือ เงามืดที่เริ่มแผ่ขยายออกมา ปัญหาคือเราพยายามจะดึงคนมากมายเข้าหาพระเจ้า แต่เราเลือกวิธีการที่ผิดในการที่จะดึงคนเหล่านั้นเข้ามา เราลด standard เราลดคุณค่าของพระเจ้าลงในการที่จะเข้าหาผู้ฟังที่เป็นคนภายนอก เราไม่ได้ยกชู เหมือนกับยอห์นบทที่สิบสองข้อสามสิบสอง เราไม่ได้ยกพระคริสต์ขึ้นเลย ในการที่จะให้พระองค์ดึงคนเข้ามาหา ตรงกันข้ามเราลดค่าของพระคริสต์ลง เราลดคุณธรรมของพระคริสต์ลงเราลดคุณค่าของข่าวประเสริฐทางรอดในพระเจ้าลงเพื่อที่จะเข้าหาคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างนอก ประเด็นที่ชวนให้คิดนะครับก็คือ เราใช้ยาเสพติดหรือเปล่าในการที่จะดึงคนที่ติดยาเข้าหาพระเจ้า เราใช้คำหยาบคายเราพูดหยาบคายๆไหมเมื่อเราพยายามจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนที่พูดหยาบคายเขาได้ยิน เราขโมยของหรือเปล่าในการที่เราจะทำงานรับใช้เข้าหาคนที่เคยเป็นขโมยมาก่อน หรือในการที่เราจะเข้าหานักโทษประกาศข่าวประเสริฐกับนักโทษที่อยู่ในคุกในเรือนจำเนี่ยเราต้องทำตัวเหมือนเป็นมาเฟียเหมือนเราต้องทำตัวเลวเราต้องทำตัวกักขระหรือเปล่าในการที่จะดึงคนเหล่านั้นเข้าหาพระเจ้า ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนั้นนะครับถ้าอย่างนั้นทำไมเราถึงใช้ตัณหาราคะในการที่จะขายเพลงของพระเจ้าให้กับคนภายนอก ทำไมเราถึงลดคุณค่าของจิตวิญญาณลดคุณค่าของข่าวประเสริฐแล้วก็ทางรอดในพระเจ้าลงเพื่อที่จะขายพระคริสต์ให้กับคนข้างนอก นี่คือคำถามที่เราต้องคิดนะครับในปัจจุบัน ความชัดเจนไม่สับสนไม่ปิดบัง เพลงที่บูชาหรือร้องให้แด่พระเจ้าจะต้องมีเนื้อร้องและดนตรีที่มีความชัดเจนสวยงามเต็มไปด้วยเกียรติสมควรแก่การสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าประเภทของเพลงไม่ควรกลบเกลื่อนหรือบิดเบือนข้อความ มีเพลงมากมายนะครับหลายประเภทบนโลกนี้นะครับซึ่งนั่นเราหมายถึง ชองของเพลง เพลงแรปเพลงฮิปฮอปเพลงร็อกเพลงป๊อปนะครับนั่นคือชองหรือว่าประเภทของเพลง ซึ่งข้อความตรงนี้บอกว่าประเภทของเพลงหรือชองของเพลงไม่ควรกลบเกลื่อนหรือบิดเบือนส่วนของข้อความนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะร้องเพลงร็อกร้องเพลงฮิปฮอปร้องเพลงป๊อปร้องเพลงที่ออกไปทางลูกทุ่ง ประเภทของเพลงเหล่านั้นไม่ควรบิดเบือนหรือกลบเกลื่อน ข้อความที่เราจะประกาศให้กับผู้ที่ฟัง เมื่อเราร้องเพลงร็อกเราไม่ควรเอาดนตรีของเพลงร็อกมากลบเกลื่อนข้อความเมื่อเราร้องเพลงฮิปฮอปเราไม่ควรเอาความนิยมหรือว่าองค์ประกอบของการร้องฮิปฮอปเข้ามาเพื่อปิดบังข่าวประเสริฐอันที่จริงค่อนข้างเป็นไปได้ยากด้วยซ้ำที่เราจะร้องฮิปฮอปแต่ประกาศข่าวประเสริฐผม ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ในเพลงไทยแต่เคยได้ยินบางครั้งนะครับในฝั่งอเมริกาพวกเขามีการร้องเพลงแรปแล้วก็ฮิปฮอปในการที่จะ ขาย เรื่องราวของพระเจ้า แต่ว่านั่นแหละครับประเภทของเพลงหรือชองของเพลงไม่ควรกลบเกลื่อนหรือบิดเบือนข้อความ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพลงหรือดนตรีดึงคนฟังออกจากพระเจ้า แล้วดึงคนฟังเหล่านั้นเข้าหานักร้องเข้าหาศิลปินเข้าหาดนตรีหรือเข้าหาอะไรก็ตามที่มันอยู่ในเพลงเพลงนั้น ยกเว้นพระเจ้าแนวทางที่ ท่วงทำนองมันมาปะติดปะต่อกันถ้าเกิดคนร้องถูกดึงออกจากพระเจ้าเข้าหาตัวบทเพลง แสดงว่าเพลงที่เรียกตัวเองว่าเป็นเพลงคริสเตียนเพลงนั้นมีปัญหาแล้วนะครับ เพราะเพลงที่เรียกตัวเองว่าเป็นเพลงคริสเตียนจะต้องดึงคนที่ฟังเข้าหาพระเจ้าและเข้าหาการสรรเสริญพระเจ้า ไม่ใช่การเข้าหาตัวนักร้องความโด่งดังของตัวนักร้อง เอ่อหรือว่าแม้แต่ท่วงทำนองหรือความสนุกที่อยู่ในเพลง ถ้าเกิดเพลงเพลงใดทำแบบนั้นนะครับแต่เรียกตัวเองว่าเป็นเพลงคริสเตียน คนที่ร้องเพลงเพลงนั้นสมควรที่จะได้รับ สมควรที่จะขอการทรงนำจากพระเจ้าก็ได้ โคโลสีนะครับพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่งและพระองค์และในพระองค์ทุกสิ่งประสานเข้าด้วยกัน พระองค์นี้หมายถึงพระคริสต์นะครับพระคริสต์ดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่งและในพระคริสต์ทุกสิ่งทุกอย่างประสานเข้าด้วยกัน นะครับพระองค์คือศูนย์กลางของทุกอย่าง พระองค์คือศูนย์กลางของสมการพระองค์คือศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในจักรวาลนี้ และพระองค์คือศูนย์กลางของความเชื่อของเรา แต่ถ้าเกิดเราเอาศูนย์กลางตัวนั้นออกไปเราลบพระองค์ออกจากสมการของเรา เราก็ขาดทุกอย่างไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำก็ล่มสลาย และนั่นคือและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์ของเพลงคริสเตียนในปัจจุบัน เราเอาพระองค์ออกไปเราเอาพระคริสต์ออกไป ข้อความของคุณเอเลนจีไวท์นะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดให้ฟังนะครับมาจากหนังสือ Manuscript Release นะครับเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ย่อหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ซึ่งได้พูดถึงแผนงานของซาตานนะครับในปัจจุบัน ที่มันทำเพื่อในการที่จะ ทำให้คนมากมายออกไปจากพระเจ้าโดยอาศัยบทเพลง โดยคุณเอเลนจีไวท์นะครับเขียนว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ในอดีตจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นหมายถึงตอนนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซาตานจะใช้บทเพลงดนตรีเป็นกับดักในวิธีที่สิ่งเหล่านั้นถูกเขียนขึ้นสังเกตคำพูดให้ดีๆนะครับ ในวิธีที่สิ่งเหล่านั้นถูกเขียนขึ้นที่เพลงเหล่านั้นถูกเขียนขึ้น เธอไม่ได้พูดถึงเนื้อร้องเธอไม่ได้พูดว่า ในวิในคำพูดที่อยู่ในเพลงเหล่านั้นนั่นไม่ได้คำพูดของคุณเอลจีไวท์นะครับแต่เธอพูดว่าในวิธีการที่บทเพลงเหล่านั้นถูกเขียนขึ้น ซาตานใช้ซาตานวางกับดักของมันลงไปในวิธีการของเพลงเหล่านั้นที่ถูกเขียนขึ้นมา พระเจ้าทรงเรียกคนของพระองค์ ผู้มีแสงอยู่ก่อนเขาโดยพระวจนะและคำพยานให้อ่านและตริตองและกระทำตาม คำแนะนำที่ชัดเจนและมั่นคงได้ถูกส่งมาเพื่อทุกคนจะบรรลุความเข้าใจ นี่คือคำพูดของคุณเอเลนจีไวท์นะครับที่บรรยายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซาตานทำงานผ่านบทเพลง ผ่านวิธีการที่เพลงเหล่านั้นถูกเขียนขึ้นเพื่อที่จะดึงคนมากมายให้ห่างออกไปจากพระเจ้ามากขึ้นและเพื่อป้องกันคนมากมายไม่ให้รู้จักกับพระเจ้า แต่เรานะครับคือผู้ที่มีแสงอยู่ตรงหน้าของเราในพระคัมภีร์ในหนังสือคำพยากรณ์ทั้งหลาย เราต้องอ่านต้องตริตอง ต้องฟังและกระทำตาม พระธรรมฮีบรูนะครับบทที่สองข้อที่หนึ่ง เหตุฉะนั้นเราต้องเอาใจใส่สิ่งที่ได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไม่เตลิดไป นี่คือเกราะกำบังอย่างดีพระวจนะข้อนี้ให้เกราะกำบังของเราอย่างดีในการที่เราจะ คิดแล้วก็ตริตองให้ดีว่าสิ่งที่เราฟังอยู่นั้นคือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าสิ่งที่เราฟังอยู่นั้นคือสิ่งที่สมควรหรือเปล่ามันมีอะไรไหม ในเพลงเพลงนี้ที่เราฟังที่มันไม่ค่อยเข้าขาหรือว่าที่มันไม่ค่อย make sense มันมีอะไรบ้างในเพลงที่เราฟังที่ไม่ได้พาเราเข้าหาพระเจ้า เราต้องเอาใจใส่ในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังให้มากขึ้น เพราะซาตานกำลังวางแผนให้เราเตลิดไปอยู่ และถ้าเกิดเรา ไม่ตริตองไม่คิดให้ดี ไม่เอาสิ่งที่เราฟังเข้าไปหาพระวจนะของพระเจ้า ไม่ได้ตริตองหรือใคร่ครวญให้ดีโดยอาศัย คำแนะนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อหนึ่ง เราจะเตลิดไป เราจะเตลิดไปคริสเตียนนะครับมีความรับผิดชอบของพวกเราอยู่ทุกๆคน พวกเราที่เรียกตัวเองเป็นคริสเตียนเรามีความรับผิดชอบ แน่นอนว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ เราจะฟังเพลงแนวไหนก็ได้ที่เราอยากจะฟังพระเจ้าไม่ได้ห้าม เราจะทำอะไรก็ได้ในวันวันหนึ่งของเราเราอยากจะดูหนังประเภทไหนก็ได้เราอยากจะเล่นเกมแบบไหนก็ได้พระเจ้าให้อิสระในการใช้ชีวิตของเรา แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับที่คุณเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนเมื่อไหร่ อิสระบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ในชีวิตนั้นคุณอาจจะต้องยอมวางมันลงเพื่อเข้าสู่ความรับผิดชอบที่พระเจ้าให้กับคุณไว้ก็ได้ ความรับผิดชอบในการที่จะใช้ชีวิต เพื่อติดตามพระองค์ไปความรับผิดชอบในการทำงานรับใช้พระองค์ความรับผิดชอบในการใช้ชีวิต เพื่อสะท้อนพระสิริและความถูกต้องของพระองค์ความรับผิดชอบในการกำจัดอำนาจของตัณหาราคะ นี่คือความรับผิดชอบของคริสเตียน นะครับและนั่นคือสิ่งที่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราปรารถนาให้คนของพระองค์ที่ติดตามพระองค์อยู่ ทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่ วันนี้นะครับผมได้สรุป มาตรฐาน ที่เรียกว่า M U.S.I.C ไปจนครบถ้วนแล้วนะครับตัว M meaningful ความหมายนะครับ ตัว U untainted ตัว S นะครับ spiritual not carnal ก็คือการที่เพลงของพระเจ้านั้นสนับสนุนคุณธรรมฝ่ายจิตวิญญาณตัว I นะครับ inspirational เป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจและให้ความหวัง และในวันนี้ ตัว C ความชัดเจนไม่ได้ถูกกลบเกลื่อนไม่ได้ถูกปิดบัง เพลงของพระเจ้าถ้าเกิดเราอยากจะแสดงออกซึ่งพระเจ้าผ่านบทเพลงให้กับคนข้างนอก เราจะต้องยกชูพระคริสต์ขึ้นเราจะต้องเอาพระคริสต์ออกมาไว้ข้างนอก ให้กับคนข้างนอกได้เห็น ไม่ใช่ยัดพระองค์ลงไปในกล่องแล้วซ่อนพระองค์ไว้จากสายตาของคนมากมายจากหัวใจของคนที่พยายามตามหาพระองค์อยู่ เพราะถ้าเกิดเราทำแบบนั้นเพราะถ้าเราลบพระองค์ออกจากสมการของเรา ไม่มีใครชนะในเกมนี้ไม่มีจิตวิญญาณไหนหันมาหาพระองค์และเราก็ขาดหน้าที่ ในการเอาชนะจิตวิญญาณที่ยังอยู่ในความบาปในการพาคนเข้ามาหาทางรอดในพระเจ้า ดังนั้นผมขอ หนุนใจทุกท่านนะครับว่าถ้าเกิดท่านเป็น ศิลปินคริสเตียนนักร้องคริสเตียนคนเขียนเพลงคนประพันธ์เพลงที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน ลอง เอามาตรฐาน M U.S.I.C นะครับห้าตัวนี้ไปพิจารณาดู แล้วเพลงที่คุณทำสื่อที่คุณผลิตออกมา อาจจะสามารถดึงคนมากมายเข้าหาพระเจ้าได้มากกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยลองทำมาก่อนนะ ลองทำดูแล้วพระเจ้าจะอวยพระพร ผู้ที่ทำตาม หลักการแล้วก็การทรงนำจากพระองค์วันนี้ซีรีส์ดนตรีและผลกระทบในฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ